สวัสดีครับวันนี้สุชาติสวนพูลเพชรเพชรเป็นล้านนะครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้กล้วยไข่เงินล้านนะครับก็จะมาหาโซลาร์เซลล์นะครับ ปั๊ม เอ ซี นะครับเป็นรุ่นนี้ใช้ไฟบ้าน ที่มีกล่อง กล่องไม่ได้เอามาด้วยนะครับ เราก็จะมาหา สายไฟนะครับเราจะมาหาสายไฟว่า ค่ามันเท่าไหร่นะครับเราจะมาหา common start และก็ run นะครับ ผมว่าได้เขียนแผนออกมาแล้วนะครับ ก็สีฟ้าสีน้ำตาลสีดำนะครับสีเหลืองก็จะเป็นสายดินนะครับ ก็เลยมาเขียนแผนผังไว้ให้ให้ดูนะครับ ผมได้บิด นะครับก็จะเขียนมา บิดไปที่ค่าโอห์ม ค่าโอห์ม ก็จับคู่ ฟ้าน้ำตาล นะครับเช็คออกมาได้ ห้าสิบหกโอห์มนะครับแล้วก็ฟ้า กับดำ ได้ สองจุดหนึ่ง โอห์ม แล้วก็น้ำตาลดำได้ สามจุดแปด โอห์มนะครับ แล้วก็มาเขียนเป็นผัง ของขดลวดนะครับ ก็จะได้เป็นหนึ่ง ก็เป็นฟ้า จับคู่กับน้ำตาลได้ ห้าจุดหก โอห์มครับจนเป็นส่วนนี้ แล้วก็มาหา ฟ้ากับดำนะครับฟ้ากับดำก็ได้ สองจุดหนึ่ง โอห์มนะครับ แล้วก็มาหาน้ำตาลกับดำตรงนี้ครับตรงนี้ ได้ สามจุดแปด โอห์มนะครับ ก็แทนค่า แทนค่าได้เลย นะครับ ก็จะเป็น start ก็จะเป็น V นะครับ start ก็เป็น V run ก็จะเป็น U นะครับนี่ ตรงนี้ เราก็จะมาแล้วก็ได้ดำดำก็จะเป็น common หรือ W นะครับ ก็ที่ เราก็จะไปต่อที่ไหนนะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปต่อที่ไหนต่อที่นี่นะครับเดี๋ยวพาไปดู ต่อที่กล่องอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ แกะก่อน นะครับ นะครับเห็นไหมครับ ก็จะเป็นตัวล่างนะครับมัน U W V U เนี่ยครับ U ก็คือ cap นะครับ นะครับก็จะต่อกับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ U V W เนี่ยฮะนี่ก็สายดินนะครับเนี่ย เป็นอินเวอร์เตอร์ตัวนี้แล้วก็ไปเซตค่าเป็น ตัวนี้นะครับ password แล้วก็ ไปที่ พารามิเตอร์ สามสิบแปดนะเป็นศูนย์ เป็นซิงเกิลหรือเป็น three phase ก็มาเซตที่นี่ นะครับ ตรงนี้เลยนะครับเป็นยี่ห้อนี้เลย นะครับเป็นตัวนี้ เพจตัวนี้ สองจุดสอง กิโลวัตต์นะครับ รับไฟได้อยู่ ศูนย์ถึงสองร้อยยี่สิบ โวลต์ ศูนย์ถึงสามร้อย เฮิรตซ์ นะครับเวอร์ชัน สองจุดศูนย์หก นะครับตัวนี้เลย โมเดลก็ เค อี สามร้อย เอ ขีดศูนย์หนึ่งขีดสี่ศูนย์ ขีดศูนย์สี่ขีดสอง อาร์ สอง จี ขีด เอส สอง นะครับ เราก็ได้แล้วตัวนี้ นะครับที่ผมหาให้ ก็คลิปนี้ก็เอามา หาค่าอินเวอร์เตอร์หาค่ามอเตอร์นะครับ Common Start Run นะครับ ก็มา ถ่ายให้ดูนะครับ เราก็จะเอาสายสายที่ได้นะครับ ทีนี้เราจะมาต่อกับสายตัวนี้ นะครับสาย ผมซื้อมาห้าสิบเมตร ซื้อเป็นขดน่าจะถูกกว่านะครับก็จะเป็น สามคอ ก็จะเป็นเพจนี้ สามคูณสองจุดห้า ในตีนกา นะครับตัวนี้เลย ซี วี ที นะครับ ซี วี ที เพจกลับแล้วกลับหัวหน่อยครับ นี่คือเป็นเพจตัวนี้ นี่ตัวนี้เลย ใช้สองแรงนะครับใช้ไฟสองแรง ก็เดี๋ยวผมจะต่อแล้วก็ต้อง แต่สายที่เขาทำ ทำมาขายจะไม่เหมือนสายที่ซัมเมอร์นะครับ ผมก็จะเอาตัวนี้ไปต่อ ต่อกับไอ้ตัวข้างหลังนี่ นะครับจะต่อตรงนี้นะครับแล้วก็พัน ด้วย เชือกบักกี้แล้วก็สายท่อหดแล้วก็ สายท่อหดแล้วก็เชื่อมด้วยบักกรีให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็ พันเป็น เทปละลายนะครับ เทปละลายแล้วก็พันอีกทีด้วย เทป สาม เอ็ม ที่กันน้ำนะครับ เป็นอีกเกรดหนึ่งของ สาม เอ็ม นะครับ เนี่ยวิธีเช็คนะครับก็ เดี๋ยวจะบอกนะครับ เราก็ได้สายมาอย่างนี้เนาะเนี่ย สมมติวางไว้อย่างนั้นเลย นี่ครับ บิดมิเตอร์ไปที่โอห์มนะครับ แล้วก็ แตะไว้ที่ ฟ้าสีฟ้าแล้วก็ แตะไว้ที่สีฟ้าแล้วก็แตะสีน้ำตาลเนาะ นี่จิ้ม นี่มันจะขึ้นนี้ แล้วก็ให้นิ่งก่อนแล้วก็จดค่า จดค่าไว้นะครับ ฟ้าน้ำตาลได้ เท่าไหร่ก็จดไว้นะครับแล้วก็ฟ้าดำ ฟ้าดำ ฟ้าดำได้เท่าไหร่ ก็จดไว้นะครับ นี่ แล้วก็ต่อไปก็คู่นี้ น้ำตาลดำ ได้เท่าไหร่ครับอันนี้ไม่โดน แล้วก็จดไว้นะครับ อันนี้มันไม่โดนกันนะ <laughs> ตายมือเดียว นะแบบนี้แล้วก็จดค่าไว้นะครับ แล้วก็ไปแทงค่าสูตรที่ผมได้ทำไว้ให้ดูนะครับ ก็จะหา UVW นะเนี่ย ก็จะเป็น ตัวนี้ก็เดี๋ยวผมไปดูที่นู่นให้นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับหา common run start นะครับอ่ะคลิปนี้ก็เอามาฝากแค่นี้นะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สุชาติ สวนพูลเพชรก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวจะเอาเสมอตัวนี้ไปลงนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม